ห้า ลำดับอุราฮาระที่เก่งที่สุดใน Bleach Brave Souls จะมีตัวอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ
เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม D-ROYSER นะครับ แล้วเราก็อยู่กันกับเกม Bleach Brave Souls เช่นเคยนะฮะ อ่า วันนี้ก็มาเจอกับอุราฮาระอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่จบคอนเทนต์อ่าอุราฮาระที่เก่งที่สุดในแต่ละสีไปแล้ว วันนี้ก็มาเจอกับอุราฮาระ ห้า อันดับแรกที่เก่งที่สุดนะฮะ อุราฮาระที่เก่งที่สุด ห้า อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อันดับที่ ห้า กันเลยนะครับ อันดับที่ ห้า ตกเป็นของอุราฮาระชุดคลุมนะฮะ ชุดคลุม ภายใต้ชุดคลุมนั่นก็คือชุดของหัวหน้าหน่วยนะฮะ สังกัดยมทูตหัวหน้าหน่วย ผู้สังหารอารันคานะฮะ ถ้าไม่ตายติดสถานะอ่อนแรง อ๋อมีริงลด cool time ท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ status ครับ เลือดอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบห้า เอ ที เค หกร้อยสามสิบสี่ ป้องกัน สามร้อยห้าสิบสอง critical สามร้อยห้าสิบแปด เอส พี เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ทุกอย่างถือว่าธรรมดาครับ อ่า แต่ถ้าย้อนไปในสมัยของยุคนี้ตัวนี้ถือว่าโดดเด่นครับ ถือว่า อ่า status อยู่ที่กำลังดีเลย แต่ถ้าเทียบกับตอนนี้คือธรรมดาไปแล้วฮะ ออกไปทางอ่อนเลยซะด้วยซ้ำนะ อ่า ability ครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด cool time ถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ลดเวลาสถานะเหน็บชา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหน็บชาก็หมายถึง อ่า ช็อตไฟฟ้าประมาณนั้น เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวกหนึ่งเพิ่มอัตราสร้างสถานะผิดปกติ อืม จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง อ่า ถือว่าโอเคครับ ถือว่าครบเครื่องนะ ถือว่าดีเลย อุราฮาระตัวนี้จึงตกไปอยู่ที่อันดับที่ห้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่อันดับที่สี่กันต่อเลยครับอันดับที่สี่นะครับ ตกเป็นของอุราฮาระชุดธรรมดานะครับ ชุดปัจจุบันที่เขาใช้อยู่นี่ก็คือ สังกัดยมทูตนะ ผู้สังหารไร้สังกัด อ่า อันติมีโอกาสฆ่าศัตรูให้ตายได้ในทันที แล้วก็ชื่อของไม้ตายก็วิถีทำลายที่เก้าสิบเก้า โกริวเทนมิสึหรือว่ามังกรห้าตัวนะ ประมาณนั้นนะ ใช่ป่าวะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน น่าจะใช่ อ่า โอเค ใช่ ถ้าไม้ตายเดียวกับไอเซนนะฮะ คือเสกมังกรห้าตัวออกมาจากฟ้านั่นแหละ โอเค แล้วก็มีลิงก์ลดคุณทานท่าโจมตีแรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เยอะมากครับ เลือดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบสี่ ถือว่าเยอะนะ อ่า เอ ที เค หกร้อยยี่สิบเจ็ด อืม ไม่เท่าไหร่ ป้องกัน สามร้อยห้าสิบสี่ critical สามร้อยห้าสิบสาม อ่า เอส พี เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เกือบ แปดร้อย ครับ มี เอส พี ที่สูงมากครับ สูงมาก อ่า สูงในระดับหนึ่งนะ ถ้าเอามาเทียบกันในปัจจุบันฮะ Ability ครับ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ตาย หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าแรงมากนะฮะ ลดคุณทำท่าโจมตีแรง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อืม ลดเวลาสถานะแช่แข็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ไม่ติดแข็งครับ เพิ่มฮิตท่าโจมตีแรงบวกหนึ่ง จำนวนหลบฉุกเฉินบวกหนึ่ง Ability อย่างอื่นธรรมดาครับ แต่ว่าที่ดูดีก็คือ อ่า โจมตีปกติ โจมตีแรง แล้วก็ทำให้ตายฮะ อืม ดูดีเลย แล้วก็มีลิงก์ที่ดีฮะ ตัวนี้จึงตกมาอยู่ที่อันดับที่สี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันดับที่สามกันต่อเลยดีกว่า เรามาต่ออันดับที่สามนะครับ อ่า อันดับที่สามกับอันดับที่สี่จะแตกต่างกันเยอะอยู่พอสมควรเลยนะฮะ ทิ้งช่วงแบบเยอะเลยฮะ แล้วหลังจากอันดับที่สองที่หนึ่งไปนี่คือไล่ๆกันแล้ว เนื่องจาก อืม หลังๆ ช่วงระหว่างสามกับสี่เนี่ยเป็นช่วงที่อุราฮาระไม่ค่อยผลิตมั้ง ผมน่าว่าน่าจะประมาณนั้นนะ โอเค สังกัดยมทูตครับ ก็เป็นชุดธรรมดาอีกเช่นเคยครับ ผู้สังหารอารันคาครับ อันติ ไม่ติดอะไรเลย แค่สร้างความเสียหายให้ศัตรูเฉยๆนะ อ่า แล้วก็มีลิงก์ความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ผมว่ายังไม่เยอะนะ ถ้าสัก ยี่สิบห้า นั่นแหละเยอะเลย อ่า เลือดอยู่ที่ หนึ่ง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  ตัวเลขสวยครับ แล้วก็เยอะด้วย เอ ที เค แรงมากครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม หมายความว่าตัวนี้เป็นตัวตีปกติที่รุนแรง แล้วก็มีพลังป้องกันที่แรง เอ้ย ที่เยอะด้วยครับ สามร้อยหกสิบแปด ถือว่าเยอะ เยอะมาก แล้วก็ critical สามร้อยหกสิบสี่ โอ้โห ตีแรง ป้องกันสูง แล้วก็ติด critical ได้แรง มี เอส พี แค่ หกร้อยสามสิบสอง ถือว่าน้อยมากครับ ตัวนี้เป็นสายโจมตีปกติ เพิ่มความเสียหาย ถ้าโจมตีปกติ หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ เยอะนะครับ โจมตีปกติแรงอยู่แล้ว แล้วก็มีเพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติตั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากน้อยนะฮะ เพิ่มมาตั้ง ห้าสิบ ทำให้การใช้ skill หรือว่าทำให้ตายอะไรประมาณนี้มันจะแรงขึ้น อืม ก็ถือว่าเล่นได้ทั้งสองแบบ เล่นได้ทั้งธรรมดาแล้วก็ เอส พี นะ ตัวของเขา เอส พี ไม่แรงแต่ว่า ability ของเขามี เอส พี ที่แรงครับ เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากครับ จำนวนยาเสริมพลังลิงก์ธาตุจิต น้ำหอมสีม่วง ที่ได้รับบวกห้า เพิ่มฮิตท่าโจมตีปกติบวกหนึ่ง โอ้ จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง ยกเลิกการศัตรู โจมตีแรงเล่นง่ายครับ เป็นตัวที่เหมาะแก่การปั้นฟาร์มน้ำหอมสีม่วงเป็นอย่างยิ่งครับ แนะนำเลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่อันดับที่สองอะไรครับ อันดับที่สองตกเป็นของอุราฮาระสังเวียนนะครับ สีเขียว สีเขียวหรือตัวสังเวียนนั่นเองครับ โจมตีไกลครับตัวนี้ ผู้สังหารไร้สังกัด ถ้าไม่ตายติดสถานะแผลฉกรรจ์ ลดคุณทำท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ธรรมดาไปครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำมาลิงก์แต่ทำมาสังเวียนนะ มีเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ สูงฝ่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยครับ แล้วก็ เอ ที เค หกร้อยสี่สิบเก้า อืม สี่สิบเก้า ไม่ค่อยเยอะ แต่ถือว่าก็เยอะกว่าตัวอื่นๆ ป้องกัน สามร้อยห้าสิบหก โอเคครับ พอดูดี ไม่ถึงกับเยอะ critical สามร้อยสี่สิบสี่ น้อยมากครับ เอส พี สูงมากๆครับ แปดร้อยสี่สิบสาม ตัวนี้เป็นสาย เอส พี แน่นอนครับ และเหมาะแก่การสังเวียน อ่า ผมขอหันตัวมันก่อน โอเค skill passive นะครับ ลดเวลาสถานะเหน็บชา นั่นก็คือช็อตไฟฟ้านั่นแหละฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ติดนะฮะ มีโอกาสทำให้ติดสถานะแผลฉกรรจ์ทุกๆ ห้า วินาที จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า จากน้อยก็เพิ่มมา ยี่สิบ อืม มันก็ยังน้อยอยู่ดีนะ แต่อย่างว่าตัวนี้ไม่ใช่สายโจมตีปกติอะ เพิ่มความเสียเสียหาย ถ้าโจมตีแรงลิ้นพันกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า โจมตีแรงอยู่แล้ว แล้วก็เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรงตั้ง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เยอะมากครับ ถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ดูดีครับ ลดคุณตานถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มกับเขต ถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill กว้างครับ กว้างและแรง เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวกหนึ่งโอ้ แรงมากครับตัวนี้ เอส พี แรงมาก เวลาติดสถานะผิดปกติบวกสองวินาที เพิ่มความเสียหายทั้งหมดเมื่อศัตรูติดสถานะแผลฉกรรจ์ สี่สิบ เปอร์เซ็นต์ โอ้ แรงมากๆครับ เพิ่มระยะหลบหลีกฉุกเฉิน พุ่งได้ไกลครับ ไกลมาก Super Armor ตัวนี้เป็นตัวที่ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ ใหม่ล่าสุดแล้วก็แรงมากๆครับ จะแรงกว่า อ่า อันดับหนึ่งด้วยหรือเปล่า แต่ว่าอันดับหนึ่งคือมันเล่นได้โอเคกว่านะ ถึงได้อยู่อันดับหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันที่อันดับหนึ่งเลยดีกว่า ว่าทำไมเขาถึงได้อันดับหนึ่งนะ อันดับที่หนึ่งครับ เราอยู่กันที่อุราฮุระ อุราฮาระตัวนิยายนะฮะ ตัวนิยายร่าง original ที่ดีไซน์ขึ้นเนื่องในโอกาสร่วมงานกับนิยายซอฟต์แวร์ห่อหุ้มด้วยพลังคนละแบบกับปลดปล่อยสวัสดิกะควบคุมหุ่นเชิด ใช้สติปัญญาช่วยเหลือในเหตุประหลาดที่เซเรเท ร่างพิเศษนะฮะ โจมตีไกล อ่าถ้าสองเป็นแบบติดตามแล้วก็เป็นหมุนหมุนหมุนไม่ไม่ใช่ไม่ใช่หมุนหมุนอ่า ulti เขาล่ะจะ ติดตามและโจมตีต่อเนื่อง สังกัดยมทูตครับ ผู้สังหารยมทูตตัวนี้เก่าฝ่าอันดับสองนะฮะ แล้วก็ ulti ติดสถานะเหน็บชาและแผลฉกรรจ์ สองสถานะเลยนะครับ โอ้ ลิงลดคุณทานท่าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เลือด หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด ถือว่าสูงมาก เอ ที เค หกร้อยสี่สิบสอง ตัวนี้เป็นสาย เอส พี ครับ ป้องกัน สามร้อย ห้าสิบสี่ Critical สามร้อยหกสิบหก Critical สูงมาก แล้วก็ เอส พี แปดร้อยสี่สิบสาม ตัวนี้เป็นสาย เอส พี นะครับ แล้วก็พ่วง Critical มาด้วย Critical สูงมากๆครับ สามร้อยหกสิบหก สูงที่สุดใน ห้า อันดับอุราฮาระเลยก็ว่าได้ แต่มี เอส พี เท่ากับอันดับที่สองนะฮะ ลดเวลาสถานะผิดปกติทั้งหมด อ่า ไม่ติดสถานะอะไรเลยครับ เดินเข้ากองไฟ เดินเข้าน้ำแข็ง เดินไปเลยครับ ไม่เป็นไร บล็อกการหลบหลีกของยมทูต โอ้ เก่งในยมทูตด้วย จำนวนหลบหลีกฉุกเฉินบวกหนึ่ง เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีเบา แต่เพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ ก็ยังเบาอยู่นะฮะ <coughs> แต่ก็ มันทำให้พอเล่นได้นะ เพิ่มความเสียหายถ้าโจมตีแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีแรงแล้วก็แรงขึ้นไปอีก เพิ่มความเสียหายถ้าไม่ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ แรงมากๆครับ ตัวนี้แรงมากๆ ลดคุณทานถ้าโจมตีแรง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูเมื่อเข้าฟิล โอ้ สวยครับ ฟื้นฟูเมอร์คาฟิล เพิ่มขอบเขตถ้าโจมตีแรง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โจมตีได้กว้างขึ้นครับ เพิ่มฮิตถ้าโจมตีแรงบวกหนึ่ง อืม เวลาติดสถานะผิดปกติ ห้า วินาที ถือว่านานมากนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเหน็บชาหรือว่าแผลฉกรรจ์นะ ยกเลิกการศัตรู ตีแรงและยังเล่นง่ายอีกนะ พลังกดวิญญาณสูงขึ้นเป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดสถานะผิดปกติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ตัวนี้ร้ายเลยครับ ร้ายเลยจริงๆ แต่เขาไม่มี super armor นะ แต่เหตุผลที่เขาไม่มี super armor ก็เพราะว่าเขาเน้นไปทางโจมตีแรงครับ ศัตรูยังไม่ทันได้ทำอะไรเขาแน่นอนครับ ศัตรูจะโมชะงักอยู่กับท่าสองแน่นอน อืม ทั้ง ulti ทั้งโจมตีปกติ ทั้ง skill มีโอกาสติดสถานะผิดปกติทั้งหมดเลยนะฮะ ดีมากครับ สวยมาก นี่นะครับเหตุผลที่ทำให้อุราฮาระตัวนี้ถึงอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับ อ่า เป็นไงกันบ้างล่ะครับทุกคน ยังไงวันนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดถูกใจกดไลค์กดติดตามให้ผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ